อืม สวัสดีครับทุกคน เอ่อ ผมรู้สึกว่าเลนนี้มันแคบๆนะฮะ ถ้ามันเป็นเลนใหม่เนี่ย มันต้องกว้างอย่างนี้หรือเปล่า สวัสดีฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ vlog นะครับผม นี่คือเช้าของวันที่เอ่อยี่สิบ สิงหาคมนะครับผม เป็นเช้าหลังจากที่ผมไลฟ์เมื่อคืนนะ ซึ่งเกิดเรื่องที่แบบว่า <sighs> เป็นเรื่องแย่ๆนะครับผม ซึ่งเกิดจากความสะเพร่าของผมเอง แต่เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังทีหลังนะ เพราะว่าตอนนี้ผมมีวัสดุสองอย่างนะผมที่เพิ่งส่งมาถึงผม เช้าเมื่อกี้นะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะแกะให้ทุกคนดูนะผมว่ามันคืออะไรบ้าง อ่ะเดี๋ยวผมเริ่มจากชิ้นใหญ่ก่อนดีกว่านะครับผมว่าอันนี้คืออะไรนะฮะ โอเค จัดมาเลยฮะ นี่นะ เปิดเข้ามา อือ โอ้ ห่อมาค่อนข้างดีนะผมแบบว่า หลายชั้นเลยทีเดียวนะฮะ โอเค ผมจะ ควักอันข้างในออกมาเลยนะฮะ โอ้ มีอีกชั้นหนึ่งนะครับผม ในห่อมีห่อนะฮะ ในห่อมีกันกระแทกและห่อนะครับผม โอเค และในห่อนี้น่าจะมีของอยู่แล้วนะฮะ อ่า ออกมาแล้วนะครับผม ก็มันแยกส่วนกันอยู่นะฮะ เพราะงั้นผมเอาชิ้นแรกออกมาก่อน นี่ทุกคนดูออกไหมครับว่ามันคืออะไรฮะ โอเค นี่คือ shock mount นะครับผม shock mount นะฮะ ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับกัน แรงสั่นสะเทือนแรงกระแทกของไมค์นะครับผมเนี่ยมันจะมีสองส่วนที่มันไม่ได้เชื่อมต่อกันโดยตรงนะฮะแต่ว่าเชื่อมต่อกันด้วย ยางนี่ฮะ อันนี้ผมแบบเลือกมาโดยเฉพาะเลยนะฮะว่าต้องเป็นสีแดงนะผมยางต้องเป็นสีแดงเท่านั้นนี่ แล้วก็นี่เลยฮะมันกันกระแทกได้ยังไงเพราะว่าอย่างนี้นะผมมันเชื่อม ต่อกันด้วยยางเท่านั้นนะฮะ เพราะงั้นส่วนนี้มันจะ นี่ฮะ มันจะยืดหยุ่นต่อกันนะผมคือมันจะไม่เชื่อมกัน โดยตรงนะครับผมเชื่อมกันด้วยยางเท่านั้นเพราะงั้นยางเนี่ยมันจะช่วยในการกันสะเทือนได้ นะครับผมนี่คือ shock mount นะเป็นชิ้นแรก นะครับผมที่อยู่ในซองนะที่อยู่ในซองนี้นะเพราะงั้นมีชิ้นหนึ่งนั่นก็คือนี่ฮะดูออกกันไหมฮะมันคือ pop filter นะครับผมฟิลเตอร์ที่เอาไว้กรองลมนะฮะ ก็สำหรับติดข้างหน้าตรงนี้นะฮะนี่ ติดแบบนี้ปึ๊บ ปึ๊บ ติดได้ไหมเนี่ย อ่าค่อนข้างที่จะแน่นนิดนึงนะฮะก็ดีแล้วที่มันแน่นนะฮะมันจะได้หลุดยากนี่ฮะประกอบกันแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะฮะเวลาใส่กับไมค์ก็ ก็จะจะเป็นประมาณนี้ อ่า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 พอนี้ผม <laughs> เสียบไมค์แบบกลับหัวนะฮะมันเท่ดีอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมแทนไมค์เข้าไปเนี่ยเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย เดี๋ยวสมมติว่าสมมติว่านี่คือข้างหน้าไมค์นะอ่ามันก็ติดอยู่อย่างเงี้ย อ่าแล้วไมค์ก็จะอยู่ข้างในเนี้ยอ่านะครับผม นี่ฮะนี่คือชิ้นแรกนะผมคือ shock mount นะฮะ พร้อมกับ pop filter นะครับผมโอเคต่อไปชิ้นที่ สองนะฮะผม ก็จะเล็กๆหน่อยนะฮะนี่คือชิ้นที่ผมสั่งมา อ่าสองชิ้นนี้สั่งมาจากจีนนะครับผมมันก็เลยมาช้าหน่อยก็มีชิ้นก่อนหน้าที่มาแล้วเช่นอ่าพวกคีย์บอร์ดเอ่อขาตั้งกีตาร์ popper อะไรอย่างนี้นะฮะ พวกนั้นคือสั่งมาจากไทยนะครับผมมีอ่าสต็อกอยู่ในไทยส่วนอันนี้พวกนี้มาจากจีนนะครับผม โอเคนี่ฮะนี่คือ กระเป๋าตังค์นะครับผมแต่มันไม่ใช่กระเป๋าตังค์ธรรมดาทุกคน มาดูกันนะฮะว่ามันไม่ธรรมดายังไง นี่ฮะ มียางคาดไว้อย่างนี้ คาดปิดไว้อย่างนี้ พอดึงยางออกแล้วก็เปิดได้หนึ่งทบ สองทบนะครับผม นี่เป็นกระเป๋าตังค์อย่างนี้นะฮะ มันมีดีที่ยังไงมันมีดีที่ยังไง โอเค ผมจะลองใส่บัตรเครดิตดูนะครับผม นี่ใส่เข้าไปอย่างนี้ แล้วเวลาจะใช้บัตรเครดิต ฮึบ นี่ทุกคนมันจะดึงออกมาอย่างนี้ได้นะฮะมันจะใช้สวิตช์ตรงนี้นะครับผมทุกคนเห็นไหมฮะสวิตช์ ตรงนี้นะฮะโฟกัสสิโฟกัสนี่ฮะมันจะมีสวิตช์ตรงนี้นะครับผม ถ้าหากว่าเราใส่บัตรเครดิตลงไปแล้วเราเลื่อนสวิตช์ตรงนี้ ฟึบ มันจะออกมาอย่างนี้นะครับผมบัตรเครดิตจะออกมาอย่างนี้นะฮะซึ่งแบบว่าเป็นอะไรที่สะดวกมากนะสำหรับใครที่มีบัตรเยอะๆนะฮะแล้วกระเป๋ามันก็ค่อนข้างที่จะเรียบแบนนะครับผม นี่ฮะ ก็คือผมว่ามัน อ่าพกพาสะดวกมากแบนกว่ากระเป๋าตังค์อันเก่าเยอะเลยนะฮะแล้วก็มีลายแบบนี้ฮะลายคล้ายๆเคฟล่าฮะสวยดีนะครับผมผมชอบอะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็ มีข้างหน้าตรงนี้เอาไว้ใส่บัตรนะฮะซึ่งถ้าหากว่าผมใส่บัตรลงไปอ่ะใช้บัตรเดิมนะครับผม บัตรนี้นะฮะ มันก็จะแบบว่า แสดงความเป็นตัวตนของเรานะครับผมว่าอ่า มีบัตรอันนี้อยู่นะมีสีบัตรสีแบบนี้อยู่นะครับผม สวยดีนะครับผมแล้วก็มีช่อง ใส่เหรียญตรงนี้นะฮะ นี่แบบว่ากางออกมาได้ด้วยนิดนึงนะครับผมสำหรับใส่เหรียญนะครับแบบนี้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  อ่าแล้วก็เป็นซิป อ่าแล้วก็เวลาเก็บก็ นี่อย่างนี้นะครับผมเอายางรัดเอาไว้ โอเค หมดแล้วชิ้นที่สองเรียบร้อยนะผมเป็นกระเป๋าตังค์นะฮะเท่มากนะผมผมชอบนะฮะ ก็อาจจะอยู่ได้ไม่นานเพราะว่ามันเป็นของจีนนะฮะแล้วก็ไม่ได้แพงอะไรมากแค่อันละสองร้อยกว่าบาทนะครับผมแต่ว่า อ่าก็ลองดูว่ามันจะอยู่กับผมได้นานขนาดไหนผมก็ไม่ได้เป็นคนที่อ่าใช้ของแบบว่าไม่ดูแลรักษาขนาดนั้นนะฮะก็หวังว่ามันจะอยู่กับผมได้นานพอนะครับผมโอเคสองชิ้นก็เท่านี้แล้วกันนะฮะวันนี้ ก็คิดว่าอาจจะมีสักชิ้นหนึ่งมั้งก็รอดูแล้วกันนะผมตอนนี้ขอ ผมไป <laughs> อาบน้ำกินข้าวก่อนนะเพราะว่าอันนี้คือเพิ่งตื่นจริงๆนะฮะก็คือตื่นเพราะว่าเสียงโทรเรียกจากอ่าพนักงานส่งของนะฮะว่าให้ลงไปรับของนะฮะ <laughs> โอเคอันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันแล้วก็ถ้าว่างๆเดี๋ยวจะมาเล่าเหตุการณ์ในไลฟ์เมื่อคืนให้ฟังแล้วกันนะฮะว่ามันแบบว่า แย่ขนาดไหนมันมันแย่จริงทุกคนมันแย่ถึงขนาดว่าเมื่อคืนผม emotional breakdown ไปเลยนะฮะต้องการคนมารักษาจิตใจโดยด่วนนะครับผมแต่ก็ ผ่านมาได้ก็สุดยอดแล้วฮะโอเคตอนนี้ก็พอเท่านี้แล้วกันก็ ถ้าว่างๆเดี๋ยวจะมาเปิดของ unbox แล้วก็มาเล่าอะไร บางอย่างให้ทุกคนฟังแล้วกันนะฮะตอนนี้ผมยังใช้เลนส์อันเดิมอยู่นะครับผมกะว่าแบบว่าไลฟ์ตอนใหม่นี่จะเปิดได้เลนส์อันใหม่เลยแต่ว่ามาไม่ทันนะครับผม <laughs> อย่างอื่นมาก่อน <laughs> นะฮะโอเคพอแค่นี้แล้วกันแล้วเจอกันใหม่ช่วงหน้าฮะ
สวัสดีฮะทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่นอกสถานที่นะฮะที่ ร้านแม็กนะครับผม เนี่ย อ่าก็ อ่าลอง ออกมาจากบ้านดูสักนิดหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็ อ่าจริงๆไม่ได้กะจะมาถ่ายอยู่ในร้านนะฮะก็เพราะว่าได้ ได้ของแล้วนะฮะแต่ว่า ฝนตกนะฮะข้างนอก โอ้โห ช่างเลือกตกได้ถูกเวลาจริงๆ คือตอนที่เราจะกลับบ้านนะฮะ ก็ถ้าหากว่า มันตกเบาลงมาแล้วก็อาจจะ ฝ่าฝนกลับบ้านนะ เพราะว่า หิวนะครับผม คือคืออาหารมันได้มาแล้วอ่ะ มันจะให้รอมันก็ยังไงอยู่นะฮะ แถมยังอ่าอุ่นข้าวเอาที่บ้านด้วยนะฮะ ข้าวเหนียวนะครับผม ก็ต้องรีบ ไปเอาข้าวลงนะฮะ เดี๋ยวก้นหม้อจะไหม้นะฮะ เพราะงั้นก็ อีกสักห้านาทีถ้าสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นก็โอ้โหตกหนักกว่าเดิมอีกทุกคนดู โอ้แย่แล้ว โอเคนะฮะ ตอนนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะ ผมมาให้ดูสภาพเวลาผมออกมาข้างนอกนะฮะ แล้วก็ให้ออกมาเจอโลกภายนอกกันบ้าง เดี๋ยวจะเบื่ออยู่แต่ในห้องนะฮะ ตอนนี้ยังใช้เลนส์เดิมอยู่นะครับผม เลนส์ใหม่ยังไม่มา คิดว่าอาจจะมาวันนี้แหละนะครับผม แต่ว่าดูจากสภาพแล้วไม่รู้ว่าคนส่งของเขาจะยังส่งหรือเปล่านะ แต่มันเป็นเลนส์ใช่ไหม คิดว่าเขาน่าจะเอารถมาส่งแหละ ถ้าเอารถมาส่งก็น่าจะส่งได้นะผม แต่ว่าตอนนี้ผมต้องกลับบ้านให้ได้ก่อนนะครับผม โอเคฮะ ก็เท่านี้แล้วกันครับผม เจอกันฮะอ่าทุกคน ตอนนี้ผมว่าผมรอไม่ไหวแล้วนะฮะ ตอนนี้ผมรอมาเกือบสิบนาทีถ่ายวิดีโอนู่นนั่นนี่มาก็ตั้งเยอะนะฮะ ฝนยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดตกเลยนะฮะ อ่า ไม่รู้ว่าภาพจะสว่างเกินไปหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้ผมต้องไปแล้วครับ ไม่งั้นข้าวที่บ้านก้นหม้อมันจะไหม้นะครับผม เดี๋ยวผมจะทำบ้านไฟไหม้นะฮะ เพราะงั้นเดี๋ยวผมต้องเก็บกล้องไว้ในกระเป๋าให้ดี แล้วก็รีบชิ่งกลับบ้านนะฮะ เจอกันที่บ้านครับทุกคน ก่อนออกมาผมไม่น่าร้องเพลงนัตสึวะอามาซาราชิเลยครับ เพราะว่าท่อนสุดท้ายมันร้องว่าอาเมนิ
สวัสดีครับทุกคน นี่คือ vlog ครั้งแรกที่ใช้เลนส์ใหม่ตัวนี้นะฮะ samyang สิบสอง มิลลิเมตร f สอง นะครับผม ก็ไหนๆก็จัดไฟอะไรนู่นนี่นั่นเพื่อทำการทดลอง vlog แล้ว จริงๆแค่ทดลองนะ ก็เลยแบบว่า เออไหนๆก็แบบว่าเปิดไฟจัดไฟอะไรละ ก็อ่ะอัด vlog มันซะเลยนะผม เพราะว่ายังมีอีกหนึ่งเรื่องที่ผมยังไม่ได้ถ่าย vlog แล้วก็บอกทุกคนนะผม คือเรื่องของไลฟ์เมื่อคืนนะฮะ เมื่อคืนก็คือ อ่า คืนวันพฤหัสที่ ยี่สิบ นะครับผม สิงหาคมนะฮะ ก็เป็นไลฟ์ที่ผมก็ร้องเพลงไปปกตินั่นแหละ แต่ปัญหามันมีอยู่ว่า ผมไม่ได้ สับสวิตช์ ที่มิกเซอร์นะครับผมคือก่อนหน้านี้ผมใช้มิกเซอร์ในการ อัดเสียง voice over เข้าไปที่ไอ้บล็อกอันก่อนเนี่ยนะฮะแล้วทีนี้ผมก็สับสวิตช์เอาไว้ว่าให้มิกเซอร์เนี่ยมันยิงไปเฉพาะเสียงที่เป็นเสียงไมค์กับเสียง Input เข้าที่พวก Input ต่างๆของมิกเซอร์เท่านั้น ไม่ต้องมีเสียงที่มาจากโน้ตบุ๊ก เพราะงั้นถ้าหากว่าผมสับสวิตช์ไปตรงนั้นแล้วเสียงโน้ตบุ๊กที่ผมใช้เปิดเพลงเปิดอะไรเสียงเอฟเฟกต์อะไรเนี่ยมันจะไม่เข้าไลฟ์ นั่นแหละฮะคือปัญหานะครับผมมันคือปัญหาซึ่งผมสะเพร่ามากผมไม่ได้ดูหลอดอ่า volume ในไลฟ์เลยว่าเวลาเปิดเพลงมันขึ้นไหมไม่ได้เช็คในไลฟ์เลยว่าไลฟ์เนี่ยได้ยินเสียงเพลงหรืออะไรหรือเปล่า คือตั้งแต่ต้นไลฟ์เนี่ยที่เปิดเพลงเฉยๆเนี่ยแล้วผมกะจะแบบร้องแบบแซมๆจิบๆนิดๆหน่อยๆไม่ให้ใครรู้ว่าผมเนี่ยร้องกับเพลงนะอะไรอย่างเงี้ยตอนต้นไลฟ์หรือมาถึงตอนไลฟ์ที่ผมเปิด เสียง off vocal หรือคาราโอเกะในคอมแล้วผมก็ร้องตามไปเนี่ยจนถึงตอนปิดไลฟ์ที่เปิดเพลงไปเฉยๆวันนี้ก็ร้องแซมบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีเลยไม่มีเสียงดนตรีเลยไม่มีเสียงเอฟเฟกต์เสียงอะไรไม่มีเลยมีเสียงผมเปล่าๆแล้วผมก็ร้องเพลงไปเฉยๆอย่างนั้นน่ะ ทุกคนคิดดูว่า อ่าผมที่รู้สึกว่ามันมีเสียงดนตรีมาตลอดมันมีเสียงอะไรที่ support เรามาตลอดเราไม่ได้ร้องเสียงเราเปล่าๆปี้ๆให้คนฟังมันมีเสียงเราพร้อมกับเสียงดนตรีรวมกันอยู่มันก็จะฟังดูดีใช่ไหมแต่ถ้าหากว่าไม่มีเสียงดนตรีอ่ะ นั่นแหละฮะนั่นแหละครับคือ สาเหตุที่ผม emotional breakdown เมื่อคืนนะผมก็คือผมรู้สึก fail รู้สึกแย่รู้สึกอับอายอยากจะให้ธรณีสูบตัวเองลงไปเร็วๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันแบบรู้สึกแย่มากมันแบบ เพิ่งมารู้ตัวทีหลังว่าที่เราร้องไปอ่ะมันไม่มีเสียงอะไร support เราเลยเว้ยมันคือเสียงเราเปล่าๆแล้วก็มีเอฟเฟกต์ อ่าเสียง กล้องบ้างเสียง reverb บ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็มีแต่เสียงเราอย่างเดียวไม่มีเสียงเอฟเฟกต์ไม่มีเสียงดนตรีไม่มีเสียงอะไรเลย มันก็รู้สึกแบบโห คือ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 มันแบบมันรู้สึกแย่มากทุกคนมัน มันมันคือความสะเพร่าของเราเองเรา ใจเราอะด้วยด้วยเราที่ความที่เราเป็นมนุษย์ขี้เหม็นนะทุกคนแล้วก็พยายามบ้วยเป็นความผิดคนอื่นว่าทำไมไม่เตือนเราทำไมไม่บอกเราแต่สุดท้ายอะ มันคือความผิดเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนผมเลยรู้สึกแบบแย่มากผม เอาแต่โทษตัวเองเอาแต่ อ่าโทษความโชคร้าย โทษอะไรต่างๆมากมาย แล้วก็สุดท้ายก็โทษตัวเองอยู่ดีแล้วมันก็รู้สึกแย่มากทุกคนเมื่อคืนผมก็เลยแบบว่า อ่ะอาจจะอารมณ์รุนแรงหรือว่าอารมณ์แปรปรวนอะไรไปก็ขอโทษทุกคนใน Discord ด้วยนะครับผมก็หวังว่าตื่นมาทุกคน อาจจะอ่านกันแล้วอาจจะเข้าใจบ้างหรือไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรหรือไม่อ่านเลยก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ <laughs> เป็นไรจริงๆนะครับผมมันยาวนะครับผม ก็นั่นแหละฮะมันเป็นความรู้สึกที่แย่มากเพราะงั้นผมจะจำสิ่งเนี้ยเป็นบทเรียนนะครับผมแล้วก็ต่อไปผมก็จะไม่ให้เกิดแบบนี้ขึ้นอีกนะผมมันแบบว่ามันน่าอับอายจริงๆทุกคน คือเข้าใจไหมรู้สึกว่ามันมันมีเสียงอะไรมา support เราตลอดอะแต่มันกลายเป็นแบบเสียงเราอย่างเดียวอะ ร้องไปแบบเต็มที่เลยใส่เต็ม steam เลยว่าแบบเพลงต้อง support เราแน่นอนเพราะงั้นเราใส่เต็มจัดเต็มแต่กลายเป็นว่า ไม่มีเลยทุกคนมันมีแต่เสียงเรา <laughs> มันเลยแบบโอ้โหแย่มาก คนในไลฟ์ก็แบบว่าคือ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 เขาก็คงไม่รู้แหละว่าว่าบางบางคนก็เข้ามาใหม่อะไรเงี้ยเขาก็ไม่รู้บางคนอ่า อ่า เคยเข้ามาบ่อยแล้วแต่ก็ ไม่รู้ว่าผมจะเปิดเพลงหรือปิดเพลงหรือร้องสดหรืออะไรเพราะว่าบางทีมันก็มีร้องสดเหมือนกันแต่ร้องสั้นๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็นั่นแหละทุกคน คือ จริงๆจริงๆทุกคนควรเตือนนะแต่มันไม่มีใครเตือนเลยจริงๆผมก็แต่ผมก็เข้าใจอะว่าเออมัน มันก็มันก็เกิดขึ้นได้อะเออเพราะคนดูผมก็ไม่ได้เยอะใช่ไหมก็เข้าๆออกๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็นั่นแหละฮะรู้สึกอับอายมากรู้สึก ขายขี้หน้ารู้สึกอยากให้ธรณีสูบลงไปแต่ว่า ก็นั่นแหละเราก็ต้อง เดินต่อไปนะครับผมแล้วผมก็ทำการ <laughs> ปิดไลฟ์นั้นซะ แบบว่าปิดล็อกไปเลยตั้งเป็น private ไปเลยไม่ให้ใครดูนะครับผม <laughs> ก็นั่นแหละฮะผมจะเก็บไว้เป็นบทเรียนแล้วกันนะผมก็ประมาณนี้แหละเรื่องราวที่มันแย่แล้วก็น่าอับอายของผมนะครับผม ใครได้ฟังไปก็ ไม่รู้ว่าถือเป็นบุญหรือเป็นเสนียดของหูนะครับผมแต่ก็ <laughs> ขอบคุณที่รับฟังแล้วกันนะผมก็เอาจริงๆถ้าไม่นับเรื่องที่เพิ่งมารู้ทีหลังว่ามันไม่มีดนตรี support เราไลฟ์นั้นก็สนุกสนุกมากเลยนะครับผมสนุกจริงๆนะฮะพูดติดขัดเลย <laughs> สนุกนะครับผมสนุกจริงๆนะครับเพราะงั้นก็อยากจะไลฟ์สนุกๆแบบนี้อีก โดยที่ไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับผมก็แล้วคอยดูไลฟ์คราวหน้ากันละกันนะผมนี่ก็เป็นการทดสอบเลนส์ตัวใหม่ไปด้วยนะฮะอยากจะรู้ว่าอ่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็ อ่ะเท่านี้แหละนะผมก็รู้สึกชอบเลนส์ตัวนี้มากนะเพราะมุมมันกว้างมากจริงๆแล้วมันกว้างได้ประมาณนี้เลยทีเดียวนะครับทุกคนถ้าหากว่าผมตั้งกล้องไว้ที่เดิมนะแต่ว่าทีนี้ผมตั้งกล้องเอามาให้มันใกล้ขึ้นเพื่อความสะดวกนะผมเพราะเพราะว่าเลนส์มันกว้างอยู่แล้วมันก็รับได้อะไรทุกอย่างได้เยอะอยู่แล้ว นะครับผมก็ประมาณนี้แหละข้างหลังก็ สวยดีเนาะนะฮะก็มีอาการละลายมากขึ้นไม่มีการแบบโฟกัส breathing วืดวาดหรือว่าโฟกัสแบบว่า เป๋ๆอีกแล้วนะครับผมตอนนี้ก็น่าจะดีแล้วนะทุกอย่างก็จะน่าจะดีขึ้นด้วยเลนส์ตัวนี้นะครับผมก็น่าจะถ่าย vlog ได้ง่ายขึ้นด้วยก็เดี๋ยวเอาไปถ่ายข้างนอกด้วยแล้วกันนะครับผมคราวหน้านะจริงๆวันนี้ก็ถ่ายข้างนอกไปแล้วนะแต่ว่าเป็นเลนส์ตัวเดิมนะครับผมตอนนี้เพิ่งใช้เลนส์ตัวใหม่เลยนะฮะ โอเคเท่านี้แล้วกันก็เจอกันใหม่ช่วงหน้าคราวหน้า vlog หน้าไม่รู้เหมือนกันนะครับผมโอเคไปแล้วบ๊ายบาย นะฮะ